วันนี้พง์จะมาสอนว่าคําเล่านี้ใช้อย่างไงคาแรกนะครับ behavior b e h a ม i o ลที่ไหนได้ที่ไหนได้แปลว่า b e h a ม i o r m y o นเสียกอลเน่ไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลยม y o n a s i a กอลเน่เนาสง่อเนาะสุดท้ายก็สุดท้ายก็แปลว่าแนาสงเนาะซูบาซสมมติว่าสมมติว่าซูบาซ ตบ,บอกสแสดงว่าสแสดงว่าแปลว่าต่บ,บอกอะที่สิงคโปรนี่กูเป็นยูิต้องอยู่มเในสราสเบียร์เจียวเป็นมอตรยเน่ที่ไหนได้ ที่ไหนได้จุฬาเบห่มไม่ได้ลูกจ๋าคิดป่ะดิมาเจอเซียนชิยาก็ที่ไหนประมาณเล่นได้ยาได้ที่ไหนได้แต่ว่าประมาณย่ไม่เลยสุบิแล้วเกลือใครต้วยปิแล้วต้วยเลยยาตะเกเรก็ไม่รู้เนาะที่ไหนได้สัวก็จะรอเบห่มไม่ได้ลูกจ๋าคิดป่ะจนโหต้วยหาเนี่ยตะชาขึ้นเนี่ยอ่ะเนาะโอเคประมาณนี้แหละจรเราที่ไหนได้ภาษาไทยยากกว่าที่คิดไว้ ที่ไหนได้ภาษาไทยยากกว่าที่คิดไว้ b e ฮ a มเล r ท,ทายสักัดวิถีทางทางบูริโรขั้นอิเดียอันนี้อย,อย,อย,อยนะู่เดียวเลยแต่บอกเนาะจริงๆแล้วภาษาไทยไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะถ้าเรียนกับผมโอเคนะต่อไปครับไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลยสุดากาจอโรมายโยนายเซียกองเนนะาะไม่าโยนายเซียกอนเนาะอีน้รนูใจจนจดว่าไม่น่าเชื่อเลยลู้ตรงมาเองเนาะไม่น่าเชื่อเลยว่าผมพูดไทยได้แล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมพดูดไทยได้เร,ร็วโหนไายสกัดยอแตะตันดาม่ยองในเจียเกาเนี่ยโอ้โหม่ยองเจียวะเนาะไม่ไม่ยงองแดงเจียเกาหน่ไม่ยงองเจียหมูม่ยองแดงเจียเกาหน่าเนาะอะไรเงี้เอ้าบอกก่อนหน่าเล้วหยุดอยู่แบบนั้นต่อไปนะครับสุดท้ายก็สุดท้ายก็แปลว่าเนอกจากรู้ทิพยบาลเนี่ยสุดท้ายก็เข้าใจภาษาไทายได้ดีขึ้นสุดท้ายก็เข้าใจภาษาไทายได้ดีขึ้น น,นาวโซโนไทยสกาโกปูพิโยนาเลลาเดต่อไปนะครับสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่าแปลว่าซบาซสมมติว่าเคนเป็นครูเคนจะสอนภาษาไทายอย่างไงสมมติว่าเคนเป็นครูเคนจะสอนภาษาไทายอย่างไง สุบาจูเขีาวสียามสโลชินทายสากุปลยุทูเตียจชาปีมาเลสตัววโดเดบียาบายเดบอโนสมุติว่าสุรากาสุบาจูบอโนอุบมาปีเตบอว่าสมุติว่ายูตัวอย่างอันนี้ถูกต้องเดบอโนต่อไปนะครับแสดงว่าแสดงว่าแปลว่าเตบอกาลูเดบิยาบายเน้ยแสดงว่าเตบอกาเกยพูดเก่งขึ้นแสดงว่าฝึกคู่หวานใช่ไหมเกยพูดเก่งขึ้นแสดงว่าฝึก ผูว้วานใช่มั้ยนี่สกายเจอดาปดโปดอลลาร์เด้ตะบอก็ณาในเลซิเน่นนหเุเตมะล่ะแกะพูดท้ายเกย่งขึ้นรุ่นเลยตรงนี้อ่ะดินี่ท้ายสกายเจอดาปดโปเตละโปดอลลาร์เด้สแสดงว่าตะบอกาา็ฟุกเลซิเน่นผู้วานนี่ได้ใช่มั้ยหุล่ะใช่มั้ยสุดาเราเจอหุเตมะลาลูกมีอ่ะขึ้นไปปะเนาะ ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစကေလုံးနေရာကြတော့ကျွန်တော်ကဒီဒီစကေလုံးတွေပဲယင်အဓိကတည်တည်ကျင်တာပေါ့เนาะဒီစားကြောင်းကြီးဒီလိုက်ပြီးတော့မှတ်ဖို့ဆိုတာလေဒီစကေလုံးလေးទី வை င်ຢາຍပေါ့เนาะသူ့ရဲ့အတုံးကျုပ်ပုံတွေကိုဘယ်လိုမျိုးတုံးလဲတော့ထိုင်းကထိုင်းနေပြောလာတဲ့ခါကြာလို့ရှိရင်လားလေအောင်လို့ဒါကလာပြီးတော့အနည်းနဲ့ကြားရတဲ့စကေလုံးကြားလေးကြားထားရှိရဲ့စကေလုံးတွေကို จะไปดจัปตัวอะไรที่ไปบ่เนาะสุว่ช่วงนั้นจะดูนี่สกาวุลีลจเนยสโลชินทวนเชนยานีิโอสุดีวแอร่ไม่ใช่ว่าตนนั้นที่มันจน่าค่ามลีลจเนสโลชินเละทวอนเชนมาค่าม่ตายทไบ่เนาะสรุปวงนี้ดีวลี่อับสวัสดีครับขอบังคับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะไปไปนะคะรัข้างขนาดถึงขนาดวีดิหน้านะครับสวัสดีครับขอบุณคับไปไปครับ